สวัสดีครับ อะไรวะ เกมอะไรวะ เออ โลกของไก่ เออ มา แมปอะไรดี แบบนี้แล้วกัน เออ กูพูดไปยัง อ๋อ ใช่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วันหยุดวันเสาร์ครับ ผมไม่ได้ไปโรงเรียนวันแรก โคตรดีเลยชิบหาย โอ้โห เอ้ย แม่ม เออ เรามาถึงไหนแล้ววะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อี มึงลองทำเป็นเด็กนักเรียนดูสิ อาจจะ work เออเนาะ work อยู่นะ work อยู่นะ ก็ตัดไปที่ห้องเรียนเลย โอเค มา ห้องเรียนของเราอาจจะโง่ไปนิดนึง โอเค แนะนำตัวเลยนะ บักหำน้อย สวัสดีครับ ผมกำลังจะตายแล้ว ผมชื่อว่า Lipckk ครับ เนี่ย เอ้ย อันนี้ชื่อ มันเสียงยังไงวะ คิดก่อน ผมชื่อว่านิกครับ สวัสดีครับ ไม่ตก ผมยังไม่ตาย เหมือนตายแล้ว โอเค ร้อย เฮ้ย บักหำ Lipckk ไป นักเรียน Lipckk เออ ไปเก็บถังขยะหน่อย โอเคครับ อย่าทำกูดิ อย่าต่อยกัน อย่าต่อยกัน โอเค มันตายแล้ว เสกใหม่ก็ได้ เออ โต๊ะไม่ต้องนั่งแล้วนะ โต๊ะ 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 มา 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 ตีเรียงคนเลย คน ช่วยกูด้วย ตี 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 โอเค ตีเรียงคน ตี ตี แม่งกูใช้ไม้ฟาดเราอะ กูตายเลย no ไม่ ชิบหาย โอเค มันไม่ work เราไปสร้างอย่างอื่นกันดีกว่า ไป เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเค เรามาต่อ ง่าย ดูไฟ เอ๊ะ ไฟสวยดีว่ะ นี่ลูกพี่ครับ ผมมีอะไรจะบอก แฮ่ ว่ามาเลย แฮ่ ว่ามาเลย ฉันมีทุกอย่างอ่ะ โต๊ะไปด้วย เออ ขาผมติด แค่เรื่องแค่นี้เหรอ ไม่ใช่เรื่องนี้ เสีย มึงออกไปเลย มาแล้วไร้สาระ ไอ้ชิบหาย เออ มันมีพวกแก๊งมาเฟียแถวนั้นอ่ะ โอเคนะก็พี่ ทำไมมันมีสองคน โอ้ย สวัสดี ช่างกำลังสร้างร้านโคนอยู่ เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเค เรียบร้อย อ้า ช่างมันเรา ไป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  เดี๋ยวฉันจะพร้อมไปเอง ตามมาเลยนะครับลูกพี่ มาขี่รถแล้วครับลูกพี่เดี๋ยวผมพาไป เออ อย่างนั้นก็ดี กูจะเอา กูจะเอา ขึ้นไง นี่ แต่ผมหันหลังก่อนนะครับ โอเค กูจะ โอเค นี่ ฉันจะเอามือห้อยหลังไว้ เนี่ยมาเอาใหม่นี่ จึ๊บ นี่ กูแค่เอาเชือกรัด นี่ดูนะ ดูนะลูกพี่ โอ้ ทำให้มันดีละ กูตกเลย เอาดีดีดิ อันนี้แหละ ลูกพี่อยู่ดีๆนะ ต้องเอาตัวลูกพี่มัดกับสิ่งนี้แล้วล่ะ ตัวลูกพี่จะได้ปลอดภัยไง ก็จริงว่ะ ปลอดภัยยังเอาลูกพี่ แต่ผมจะเดินแล้วนะ ระวังตายล่ะ ผมไม่รับผิดชอบ อย่าตัวลูกพี่นะก็ใช่ จิ๊บหายกูไปหามึงได้นะ โอ้ยจะพอแล้วเตะ พอลูกพี่บ้างเลย แม่งก็จะขยับ แม่งโอ้แขนขาดแขนกูเข็ด แต่กูยังมีชีวิตรอด สวัสดีฉันมาจากโลกอนาคต แล้วก็หุ่นยนต์ด้วย แม่งเอ้ย แม่ช่วยผมด้วยผมแขนขาด โอ้ไม่เป็นไรนายเราจะช่วยนาย อย่างเต็มพิกัดเลย ทำตีอะไรของมึงวะ เราช่วยมันแล้วโอ้ให้ช่วยมนุษย์ ทำเตียเลย แฮมเหมือนพอเราจะเจอโจทย์เก่าว่ะ อีลุยแม่งเลยจะโอ้ย ทำไมแขนขยับไม่ได้วะขยับได้นิดเดียวโคตรช้า มา ตกไป เป็นไงมึง กูจะกูลุยแม่ง เตะ เตะอย่าเขาแม่งต่อยกูเลย ต่อยกูแม่มเลยโอ้ยชักกูแม่งตัวกูติดเฉย เฮ้ยมันแม่งชกกูอีกแล้ว กูท้าชก โชคกูอีกแล้วนะเตี่ย แม่งเอ้ย ต่อยเตะ เตะ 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 เตะแม่งเอ้ยกูเล่นบ้าเลย ขอโทษนะครับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเพราะเกมนี้กูจะรอมันอัปเดตถ้ามันไม่อัปเดตกูไม่เล่น ไม่ดู ไปถัดไปเลยนะ นี่ทุกคนดูอะไรนะ โคตรดีเลยเครื่องเนี่ย นี่เราจะมาหาในพวกนี้สองคน ขอหาไม่ มา เพื่อเอามาไว้กับเครื่อง ไหนไหนลองดูไหนโอ้ยกขึ้นด้วยปู มันคือเครื่องบินใช่ไหม โอเคไม่ใช่ เครื่องเดียวไว้บินไม่ใช่วะ อะไรวะ ชี้มามันจะตัดเขาได้ ชี้ หายว้าวจะ ตัดหัวขาดเลย ช่างมัน มาทุกคนเอาใหม่ถือว่าเรื่องนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นนะให้ทุกคนคิดว่าเรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้น โอเคเครื่องนี้แหละ ถึงคราวที่เกม กับฉันต้องลุยเดี่ยวกันแล้ว จบ จบ โอเคมากโอเคนี่ ชี้หายมันพาพวกอ้าวแม่งตกกูชี้หายแล้ว ดูตัวมันดิ พาลอยไปถึงไหนวะ ต้องให้ที่พระเจ้าตัวที่โหดที่สุดในเกมมันจัดการอะไรมันอยู่เฮ้ยโดนไอพ่นมันคือปิวเลยนะ ดึงนะ โอ้ยต้องให้โดน ไหนลองดูสิ คือปิวเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตกันนะ